18พรมิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสูตังเอกังสมยังพระควาสาวัตถียังวิหัรติเชตวเนอนาถบินที่กัสสะอารามีตัรโคพระควาพิขูอามันเตสีพิขาวติพระทันเตติเตพิขูภาวโตปัจจโสสงพระควาเอตตทวโจเมตายะพิขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายะพระหมุลิกตายะยานิกตายาวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารธายะเอกาทานิสังสาปาติกังขา กะตะเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุชตินะปาปังสุปินังปสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอักคิวาวิสังวาสตังวากัมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมคขวโนวิปัสสิทติอะสามุลลโหการังการติอุตริงอปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติเมตายพิขเวเจโตวิมติยาอาเสวิตายะภาวิกตายะ ภาวิตายะพระโหลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสัมมาระทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอธิอนุทิโสภรณา,าเมตาเมตาเจโตมุตติอธิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตมุตติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติกติหากาเหรหิอนุทิโสภารนา,าเมตตาเจโตมุตติ กติหาการรหีโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการรหีทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการรหีโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการรหีทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเเมหิปัญจหาการรหีอนุทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่งสัพเพสตาเวราอภยาปชานิคาสุขียตรนังปริหารันโตสองสัพเพปานาเวราอภยาปชานิคาสุขียตรนังปริหารันโตสามสัพเพภูตาอเวราอภยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันโตสี่สัพเพปุขละเวรา อัพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตูห้าสัพเพออัตตาภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันเตตูติอิเมหีปัญจหากาเรหีอนุทิโสคารนาเมตตาเจโติมุติกาตะเมหีสัตหากาเรหีโอทิโสคารนาเมตตาเจโติมุติหนึ่งสภาอิทิโยเวราอภพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตูสองสัพเพปุ ปุริสาเวราอภยาปัชานนคาสุขีอัตตังปริหาร,รันโตสามสัพเพอริยาเวราอภยาปัชานนคาสุขอีอัตตังปริหารันโตส是是ี่สัพเพอนาริยเวราอภยาปัชานนคาสุขีอัตตังปริหารันโตห้าสัพเพเทวาเวราอภยาปัชานนคาสุขีอัตตังปริหารันโตหกสัพเพมนุษสาเวลาอภยาปัชานนคาสุขีอัตตังปริหารันโตเจสัพเพวินิปาติกาเวลาอภยาปัชานนคาสุขีอัตตังปริหารันโตติ อิเมหิสัตถะกายเรหิโอทิโสภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเเมหิทัสสหากะริหิทิสาภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติห ad น ouais ึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสัตตาเวราอพยาปัญชานิคาสุขคียตนังปริหารันโตสองสัพเพปชิมายาทิสายาสัตตาเวราอพยาปัญชานิคาสุขคียตนังปริหารันโตสามสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวราอพยาปัญชานิคาสุขคียตนังปริหารันโตสี่สัพเพทักขีนายาทิสายาสัตตาเวราอพยาปัญชา นิคารสุคีตนังปริหารันโตห้าสเพปุรัติมายะอนุทิสายาสตาเวราอภยาปัญชานิคารสุคีตนังปริหารันโตหกสเพปัจฉิมายะอนุทิสายาสตาเวราอภยาปัญชานิคารสุคีตนังปริหารันโตเจ็ดสเพอุตรายะอนุทิสายาสตาเวราอภยาปัญชานิคารสุคีตนังปริหารันโตแปดสเพทักขีนายะอนุทิสายาสตาเวราอภยาปัญชานิคารสุคีตนังปริหารันโตเก้าสเปเฮธิมายะทิสายาสตาเวราอภยาปัชาา านีคาสุขียตนาภรณ์ริหานันโต 10สัพเพอุปริมายาทิสายาสตาเวราอพยาปัญชนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตหนึ่งสเพปุรัตทียาญาทิสายาปานาเวราอพยาปัญชนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสองสเปัจฉิมายาทิสายาปานาเวราอพยาปัญชนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสามสเพอุตตรายาทิสายาปานาเวราอพยาปัญชนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสี่สเพทักขีนายาทิสายาปานาเวราอพยาปัญชนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยาปชาณีคาสุขีอัตนงปริหารันตหกสัพเพปัจช in ิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยาปชานีคาสุขีอัตนงปริหารันตเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตเก้าสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้าสัพเพเหตุหิมายาติสายาปานาอเวราพยาปัญช,ชานิคาสุขคียตระนางปริหารันโตสิบสัพเพอุปริมายาติสายาปานาอเวราอพยาปัญช,ชานิคาสุขคียตระนางปริหารันโตหนึ่งสัพเพยโครัติมายา ที่สายาภูตาเวราพยาปัญชานิคาสุขีอัตนางปริหานันตุสองสัพเพปัชิมายาที่สายาภูตาเวราอัพยาปัญชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายาที่สายาภูตาเวราอัพยาปัญชานิคาสสขีอัตนางปริหารันตุสี่สัพเพทักขีนายาที่สายาภูตาเวราอัพยาปัญชานิคาสุขีอัตนางปริหารันตุห้าสัพเพปุรัติมายาอนุที่สายาภูตาเวราอัพยาปัญชานิคาสุขีอัตนางปริหารันตุหกสัพเพปชิมา ญอนุทิศายะปูตาเวราอัพยาปัญชานีคาสุข ah ีอัตนนังปริหารันโต7สัพเพอุตรายะอนุทิศายะปูตาเวราอพยาปัญชานีคาสุขีอัตนนังปริหารันโต8สัพเพทักขินายะอนุทิศายาปูตาเวราอพยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโต9สัพเพเหติมายาทิศายาปูตาเวราอพยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโต สิบสเพอุปริมาญาทิสายาปูตาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตูหนึ่งสเพปุรัติมาญาทิสายาปุคลาเวราอพยาปัญชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตูสองสเปยปชิมาญาทิสายาปุคลาเวราอพยาปัชานิคาสสขีอัตนงปริหารันตูสามสเพอุตรายาทิสายาปุคลาเวราอพยาปัญชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตูสี่สเพทัดขีณาญาทิสายาปุคลาเวราอพยาปัญชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตุ ห้าส styles, styles, Diamond, Metal, Twilight, ัพเพปบรัติมายะอนุทิศายะปุคลาเวราอัพยาปัชานิคาสสขีอัตนงปริหารันตหกสัพเพปัชิมายะอนุทิศายะปุคลาเวราอัพยาปัญชานิคาสุขีอัตนงปริหารันโตเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิศายะปุคลาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหารันโตแปดสัพเพทักขินายะอนุทิศายะปุคลาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหารันโต ก้าสับเพเหติมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนะนังปริหาดันนตุ สิบสัพเพปุปริมายาที่สายญาปุคลาเวราอพยาปัชชานิคาสุขีอัตนะปริหาดันตุหนึ่งสัพเพปุรัติมายาที่สายญาอัตตภาวะปริยาปนาเวราอพยาปัชชานิคาสุขีอัตนะปริหาดันตุสองสัพเพปัตถิมายาที่สายญาอัตตภาวะปริยาปนาเวราอพยาปัชชานิคาสุขีอัตนะปริหาดันตุสามสัพเพอุตรายญาที่สายญาอัตตภาวะปริยาปนาเวราอพยาปัชชานิคาสุขีอัตนะปริหาดันตุสี่สัพเพทักขีนายญาที่สายญาอัตตภาวะปริยา ปาัาเวร,ราอภยาปัชานิค้าสุขียตนังปริหา,ารันโตห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปัญนาเวาาร,ราอภยาปัชานิค้าสุขียตนังปริหา,ารันโตหกสัพเพปชีมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปัญนาเวรา อภิยาปัญชานิคาสุขีอะตระหนักริหารันตุเจศเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัญชานิคาสุขีอะตระหนักริหารันตุแปดสัพเพทัศขีนายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัญชานิคาสุขีอะตระหนักริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัญชานิคาสุขีอะตระหนักริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวรา อภิยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุหนึ่งสภาปุรัติมายาทิสายะอิถิโยเวราอภิยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุสองสภาปัจฉิมายาทิสายะอิถิโยเวราอภิยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุสามสภาอุตรายาทิสายะอิถิโยเวราอภิยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุสี่สภาทัดขีนายาทิสายะอิถิโยเวราอภิยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุห้าสภาปุรัติมายาอนุทิสายะอิถิโยเวราอภิยา อภาปัานิคาสุขียตนงปริหารันตุหกสภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภพยาปัจญานิคาสุขียตนงปริหารันตุเจสภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภพยาปัจญานิคาสุขียตนงปริหารันตุแปสภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภิาปัจญานิคาสุขียตนงปริหารันตุเก้าสภาเหธิมายะทิศายะอิทิโยเวราอภพยาปัจญานิคาสุขียตนงปริหารันตุสิบสภาอุตร ปริมาญาติสายาอิถโยอเวราอภยาปช,ชานนคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมาญาติสายาปุริสาเวราอภยาปช,ชานนคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สองสัพเพป e ัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวราอภยาปัชานิคาสุเคียตรนังปริหารันโตสามสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวราอภยาปัชานิคาสุเคียตรนังปริหารันโตสีสัพเพทักขีนายาทิสายาปุริสาเวราอภยาปัชานิคาสุเคียตรนังปริหารันโตห้าสัพเพปุรัตถีมายาอนุทิสายาปุริสาเวราอภยาปัชานิคาสุเคียตรนังปริหารันโตหกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวราอภยาปัชานิคาสุเคียตรนังปริหารันโตเจ็ดสั อุตารายะอนุทิศายะปุริสาเวราพยาปช,ชานิค้าสุขีอัตตังปริหารันโตแปดสัพเพท,ทักขีนายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิค้าสุขีอัตตังปริหารันโตเก้าสัพเพเหติมมยะทิศายะปุริสาเวราอพยาปชานิค้าสุขีอัตตังปริหารันโตสิบสัพเพอุปปริมายะทิศายาปุริสาเวรา อัพยาปาชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตูหนึ่งสัพเพหูรัตทีมายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปาชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตูสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปาชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตูสามสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปาชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตู ส,ส aya, ALLY, young, 네ีสัพเพทักขีนายาทิสายาอริยาเวราอภยาปัชฌานิคาสุขีอัตนงปริหารันตุห้าสัพเพยปุรัติมายะอนุทิสายาอริยาเวราอพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนงปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายาอริยาเวรา อภยาปาชานิคาสุขีอาตนนังปริหารันตุเจสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอริยาเวราอภยาปาชานิคาสุขีอาตนนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขีนายาอนุทิสายะอริยาเวราอภยาปาชานิคาสุขีอาตนนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายยาทิสายะอริยาเวราอภยาปาชานิคาสุขีอาตนนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายยาทิสายะอริยาเวราอภยาปาชานิคาสุขีอาตนนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัติมายยาทิสายะอนาริยา เวราอภยาปัญชานิคาสุขีตรนังปริหารันตูสองสัพเพปชิมายาทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัชานิคาสุขีตนังปริหารันตูสามสัพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัญชานิคาสุขีตนังปริหารันตูสี่สัพเพทัคเายาทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัญชานิคาสุขีตนังปริหารันตู ห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนริยาเวราอพยาปัญานิคาสุขีอตนังปริหารันตูหกสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนัริยาเวราอพยาปัญชนิคาสุขีอตนังปร Mont ิหารันตุเจสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนริยาเวราอพยาปัญานิคาสุขีอตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนริยาเวรา อัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุก้าสัพเพเหติมายาทิสายะอนริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายะอนริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุหนสัพเพปุรธิมายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปัชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปัชานิคาสุขียตนังปริหารันโต3สัพเพอุตรายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชา านิคาสุขีอตนังปริหารันตุสีสัพเพทักขีนายาทิสายญาเทวาเวลาอัพยปชานิคาสุขีอตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายญาเทวาเวลาอัพยปชานิคาสุขีอตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายญาเทวาเวลาอัพยปชานิคาสุขีอตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตระญาณุทิสายญาเทวาเวลาอัพยปชานิคาสุขีอตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขีนายาอนุทิสายญาเทวาเวรา พยาปัชานีค้าสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายาทสายาเทวาอเวราอพยาปชานีค้าสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทสายาเทวาอเวราพยาปัชานีค้าสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะมนุสสาวีระอพยปัชฌานิคาสุเคียตระนังปริหารันตูสองสัพเพปัชฌิมายาทิสายะมนุสสาวีระอพยปัชฌานิคาสุเคียตระนังปริหารันตูสามสัพเพอุตรายาทิสายะมนุสสาวีระอพยปัชฌานิคาสุเคียตระนังปริหารันตูสีสัพเพทักขีณายาทิสายะมนุสสาวีระ อพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุห้าสัพเพโบรัติมายาอนุทิสายะมนุสยาเวราอพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุหกสัพเพปัิมายาอนุทิสายะมนุสยาเวราอพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุเจสเพอุตรายาอนุทิสายะมนุสยาเวราอพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขีนายาอนุทิสายะมนุสยาเวราอพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมัญาทิศายะมนุษาวเ มนุษาเวลาอพยาปัจช,ชานิคาสุขียตระนางปริหารันตูสิบสัพเพออุปริมายาที่สายะมนุษาเวลาอพยาปัจช,ชานิคาสุขียตระนงปริหารันตูหนสัเพปุรัติมายาที่สายะ วินิปาติกาเวลาอภยาปัญญานีคาดสุขียตนังปริหารันตุสองสัพเพปัชิมายาทิสายะวินิปาติกาเวลาอภยาปัญญานีคาสุขียตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายาทิสายะวินิปาติกาเวลาอภยาปัญญานีคาสุขียตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายะ วินิปาติกาเวลาอภยาปัญญานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอภยาปัชานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตหกสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอภยาปัญญานิคาสุขีอัตนาังปริหารันโตหก เจสัพเพอุตรายะมนุสทิอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิศายะวินิปาติกาเวราอพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสิบสัพเพอุปปริมายะทิศายะวินิปาติกาเวราอพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหาการหิทิสาพระณนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตนานังปีละนังวัชเชตวะอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวะอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวะอสันตเปนะปริยธานังวัชเชตวะปริยาธาเนนะวิเหสังวัชเชตวะวิเหสายสัพเพสตอเวริโนหนตุมาเวริโนสุขิโนหนตุมาทุขิโนสุขิตตตาหนตุมาทุขิตตตาเตอิเมหิ อัหากาเรหิสเพสตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตายติติเจโตสัพพะพยาปาทปริยุทธเนหิมุจจติติตตาาตวิมุตติเมตาเตาจ่เจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรมะมวิหาราภาวนานิติตา สิบเก้าเทวตาอุยโยชนาคาถาบสทสงเทวดาทุขปัตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโศกป,ปตาจนิโศกาโหตูสเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอามเฮห,หิสัมพตังคุณญาสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา,ทา,ท,าทานังทัธทันตูสทายะสีลังละขันตูสัพะทาภาวะนาภิราตาโหตุขชันตูเทวตาคตา หนึ่งสัพเพพุธาภระปตตาปัญเจการันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสองสัพเพพุธาภระปตตาปัญเจการันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสามสัพเพพุธาภระปตตาปัญเจการันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสี่สัพเพพุธาภระปตตาปัญเจการันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโสห้าสัพเพพุธาภรพปตตาปัญเจการันจายังพลังอรหัน ตานันจะเตชนะรระคังพันธามิสสพพโสหกสัพเพุุธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอหรหันตานันจะเตชนะรระคังพันธามิสัะพโสเจ็ดสัพเพุุธาภะปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรระคังพันธามิสัพโส 8สัพเพพุุธาภรปัตตาปัญเจการนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสสพโส9สัพเพพ,พุุธาภรปตตาปัญเจการนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพัน,น,น,พนธมิสัพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาภะรตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระภิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้พ้นจากถูกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพาเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วบทอํอนลยพร้อให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนใบหูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจงสําเร็จศักดิ์ิทธุประการเทิน